นางคอยปกป้องอาณาจักรมังกร ส่วนข้าจะคอยปกป้องนางเอง
โจมตี วอลไฮ ได้เลย
ข้าไม่เคยสู้เพื่ออะไรมาก่อนเลย การต่อสู้ของข้าจะต้องมีความหมาย
โจมตี เทวนัส
นางคอยปกป้องอาณาจักรมังกร ส่วนข้าจะคอยปกป้องนางเอง ข้าต้องการคู่ปรับที่คู่ควร
โจมตี
อาณาจักรมังกร ส่วนข้าจะคอยปกป้องนางเอง
โจมตี เทวนัส
วีรบุรุษงั้นเหรอ ข้าเพียงไม่ต้องการให้คนรอบข้างต้องทนทุกข์เท่านั้นเอง ข้า
ได้เลย
ต้องการคู่ปรับที่คู่ควร
บัตเตอร์ฟลายเลือดเหลือน้อยแล้ว
นางคอยปกป้องอาณาจักรมังกร ส่วนข้าจะคอยปกป้องนางเอง
โจมตี เทวดาได้เลย
ข้าต้องการคู่ปรับที่คู่ควร
ได้เลย
วีรบุรุษงั้นเหรอ ข้าเพียงไม่ต้องการให้คนรอบข้างต้องทนทุกข์เท่านั้นเอง
ได้เลย
ข้าไม่เคยสู้เพื่ออะไรมาก่อนเลย การต่อสู้ของข้าจะต้องมีความหมายวีรบุรุษงั้นเหรอ ข้าเพียงไม่ต้องการให้คนรอบข้างต้องทนทุกข์เท่านั้นเอง ข้าไม่เคยสู้เพื่ออะไรมาก่อนเลย การต่อสู้ของข้าจะต้องมีความหมายเรื่องไหนจากตำนานที่เป็นเรื่องจริงงั้นเหรอ น่าจะเป็นเรื่องยังไม่เคยมีใครเอาชนะข้าได้เลยละมั้ง
โจมตี ลิลีนา
ข้าไม่เคยสู้เพื่ออะไรมาก่อนเลย
ได้เลย
การต่อ ข้าไม่เคยสู้เพื่ออะไรมาก่อนเลย การต่อสู้ของข้า จะต้องมีความหมาย นางคอยปกป้องอาณาจักรมังกร ส่วนข้าจะคอยปกป้องนางเอง
ได้เลย
ข้าไม่เคยสู้เพื่ออะไรมาก่อนเลย การต่อสู้ของข้า จะต้องมีความหมาย
ได้เลย
เรื่องไหนจากตำนานที่เป็นเรื่องจริงงั้นเหรอ น่าจะเป็นเรื่องยังไม่เคยมีใครเอาชนะข้าได้เลยละมั้ง
ได้เลย
ข้าไม่เคยสู้เพื่ออะไรมาก่อนเลย การต่อสู้ของข้า
โจมตี
จะต้องมีความหมาย
วอลไฮ
เรื่องไหนจากตำนานที่เป็นเรื่องจริงงั้นเหรอ น่าจะเป็นเรื่องยังไม่เคยมีใครเอาชนะข้าได้เลยละมั้ง
โจมตี วอลไฮ
ข้าต้องการคู่ปรับที่คู่ควร ข้าไม่เคยสู้เพื่ออะไรมาก่อนเลย การต่อสู้ของข้าจะต้องมีความหมาย นางคอยปกป้องอาณาจักรมังกร ส่วนข้าจะคอยปกป้องนางเอง วีรบุรุษงั้นเหรอ ข้าเพียงไม่ต้องการให้คนรอบข้างต้องทนทุกข์เท่านั้นเอง วีรบุรุษงั้นเหรอ ข้าเพียงไม่ต้องการให้คนรอบข้างต้องทนทุกข์เท่านั้นเอง เรื่องไหนจากตำนานที่เป็นเรื่องจริงงั้นเหรอ น่าจะเป็นเรื่องยังไม่เคยมีใครเอาชนะข้าได้เลยละมั้ง วีรบุรุษงั้นเหรอ ข้าเพียงไม่ต้องการให้คนรอบข้างต้องทนทุกข์เท่านั้นเองข้าต้องการคู่ปรับที่คู่ควร วีรบุรุษงั้นเหรอ ข้าเพียงไม่ต้องการให้คนรอบข้างต้องทนทุกข์เท่านั้นเองนางคอยปกป้องอาณาจักรมังกร ส่วนข้าจะคอยปกป้องนางเอง
โจมตี
เรื่องไหนจากตำนานที่เป็นเรื่องจริงงั้นเหรอ
Tiri.
น่าจะเป็นเรื่องยังไม่เคยมีใครเอาชนะข้าได้เลยละมั้ง
ได้เลย ได้เลย
วีรบุรุษงั้นเหรอ ข้าเพียงไม่ต้องการให้คนรอบข้างต้องทนทุกข์เท่านั้นเอง ข้าไม่เคยสู้เพื่ออะไรมาก่อนเลย การต่อสู้ของข้าจะต้องมีความหมายวีรบุรุษงั้นเหรอ ข้าเพียงไม่ต้องการให้คนรอบข้างต้องทนทุกข์เท่านั้นเอง